แป๊บนึงเดี๋ยวไปทำธุระก่อน ธุระเยอะช่วงนี้
พี่พี่พี่ชายรอง
อืม เอ้ย
อยากตีแก๊งสีเทาอ่ะไอ้เหี้
ไอ้วิลลี่เอาเอาปะ เอาปะไอ้เรียกปะ
ย
หาแก๊งสีเทาตีปะ
เอออยากทิ้งสีว่ะ
ข่วย ไอ้เฮียไม่ชอบเลยว่ะไอ้เฮีย
เราไปขโมยรถเข้ามานะ
หัวรถใคร
ไอ้วินมึงลงดิ
ทำไมอ่ะ
ขอดูหน้ามึงหน่อยเหงื่อมึงออกเหรอ
มีเรื่องจะคุย
นี่
ลองเดเวนลองเดเวน
มึงลงดิ
ข้าข้าจะบอกพี่ชายใหญ่ว่าลับหลังท่านเอาข้ามาขู่จะทำร้ายกันโชคทรัพย์ ฮะข้าข้าเหงื่อข้าไม่ได้ออกจ้ะ
ไม่ ก็จะดูเหงื่อไงมันผิดเหรอวิลลี่เราได้ขู่ป่ะวิลลี่ดูเหงื่อนี่ผิดเหรอ
เออ
ผิดเหรอแค่จะดูเหงื่อว่าเหงื่อไหลเหมือนกันเปล่า
เหงื่อออกเหรอ
กระจกแตกเหลืออะไรเหงื่อไหลอ่ะเวนเหงื่อเต็มเลย
ข้าจะข้าจะบอกเลยท่านให้นะ ท่าน ท่านท่านสองคนอ่ะยิ่งกว่าข้าอีก ท่านสองคนยิ่งกว่าข้าอีกมีความลับจากเขาอ่ะ
ไม่วินอยู่ เอ็นบีเอเปล่าตอนนี้อยู่เอ็น บี เอ ป่ะใช่ปะ
ข้าข้าไม่ได้อยู่ข้ากับข้าบอกอยู่ข้าจะออกไปเรียนแล้ว
เวลาเรียนอ่ะ เวลาไปเรียนอ่ะข้ามถนนก็มองซ้ายมองขวาหน่อยนะ
แต่ท่านท่านจะรอท่านจะรอเล่นข้าเหรอ
ยังไม่ได้พูดนะ
เวลาขึ้นรถเวลาขึ้นรถมงรถเมล์อะไรเงี้ยก็มองป้ายดีๆ เผื่อไปลงผิดที่อะไรเงี้ย เดี๋ยววิน ระวังระวังระวัง
ข้าจะบอกอะไรท่านให้
เป็นห่วง
ท่านน่ะท่านน่ะเขาไปทำให้เขาคิดอย่างนั้น ระวังเถอะท่านไม่ปิดบังอะไรเขาหรือเปล่าล่ะ
ไอวินหนึ่งหนึ่งไม้วะหนึ่งหนึ่งไม้วะ
ข้าข้าไม่มีไม้จ้ะ
หนึ่งหมัด
หนึ่งหนึ่งมีดวะ
ข้าข้าจะบอกเขานะว่า ต่อหน้าเป็นลูกชายที่แสนดีแต่ลับหลังเป็นพี่ชายที่ทำร้ายน้องข้าจะบอกเขาว่าท่านเป็นแบบนี้พี่ชายรองวิลลี่
ที่อะไร ใครทำใครไหนเจ็บหรือยังเลือดออกตรงไหนโกหกเหรอจะเอาเปล่า
ข้าเอ้าข้าก็ไม่เอา
เฮ้ยโกหกต้องโดนตีปากนะเว้ยพูดความไม่จริงอ่ะ
โอ้โห ละ ไม่จะอ่ะแล้วข้าถามว่าเราสงบศึกกันได้ไหมอ่ะข้าสัญญาข้าจะพูดเพื่อเพื่อให้เขาสบายใจโอเคไหม
ไอ้วิลลี่ไอ้วินมันไอ้วินมันขู่ไม่พักเลยเว้ยเพื่อนแต่ว่าไอ้วินมันทำผิดนะ กูมีเรื่องที่มันทำผิดนะแต่กูไม่เคยพูดไม่เคยฟ้องเลยแต่ว่าดูมันพูดกับเราดิ งงจัดเลยวิลลี่งงมาก
จะเอาไงวะมึงจะเอาไงวะฮะ
รู้ป่าวว่ามันลับหลังพี่แจ็คนะเว้ยเพื่อนมันเคยมาพูดกับกู
อยู่แล้วอยู่แล้วเพื่อน
เออแต่กูไม่เคยฟ้องพี่แจ็คนะเพราะกูเห็นว่ามันเป็นน้องแต่ดูมันทำกับเราดิ เห็นปะ พอ พอพูดถูกจุดวินก็เงียบเพราะว่ามันโดนเส้นไง
เฮ้ย
ฮี
เฮ้ย
พี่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 ชายลองข้าเมย์จะถาม
เอาไงกับมันดี
ถ้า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 สมมุติว่าแบบ
ไปเจ๊เก็บรถ
สายตาเราไม่ค่อยดีมันต้องมันต้องเปลี่ยนค่ายหรือเปลี่ยนอะไรนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเน็ตหรือยังไงนี่
เปลี่ยนตาเปลี่ยนตา
เปลี่ยนคนเลยปะล่ะ ชาติหน้าค่อยกลับมา
โอ้โหอันนี้
เปลี่ยนลูกตา
โอ้โห
หาอะไรจิ้มอ่ะเอาซ่อมจิ้มไป
ข้า ข้าข้าจะบอกเขา เนี่ยพี่ชายลองมันเหมือนมันจะแคสอ่ะ
จะ cast เหรอจะ cast เหรอ cast ไปเลยดีไหม
ข้าเหมือนข้าจะแค้นตลอดเลยพี่ชายรอง ตอนนี้พวกท่านต้องทำตัวดีๆนะ อย่าให้เขาเห็นความก้าวร้าวของพวกท่านนะ
เออมันขู่
<laughs>
ขู่เหรอไอสัตว์
อย่าให้
ปาดฮะ
อย่าให้เขารู้นะว่ามึงลับหลังเขาอ่ะอย่าให้เขารู้
ขู่เหรอไอ้เหี้ย
อ่ะ
นะมึงลับหลังเขาอ่ะ
อ่ะข้าก็บอกแล้วไงว่ามันก็จบเราเราก็จบกันไปแล้วไอ้เรื่องนั้นแล้วท่านจะ
ไม่จบมึงขู่ไงมึงขู่จะจบยังไงมึงขู่มันไม่จบหรอกวิน
อ่ะ อ่ะงั้นโอเคข้าจะใช้คำพูดใหม่ข้าข้าจะไม่
ฮัลโหลพี่วิน
ข้าจะ ข้า
วิลลี่ไม่ไปเหรอ
ข้าข้าสัญญาข้าจะไม่เปิดศึกกับพวกท่านแล้วโอเคไหมล่ะ
แลกปะล่ะแลกได้นะแลกได้นะเอาเปล่า
ไม่ไม่ไม่เอาจ้า
อยากแลกปะล่ะอยากรู้ปะล่ะ
มึงรับหลังเลยเหรอ
อยากรู้ปะล่ะว่าการที่มึงลับหลังพี่แจ็คมึงผลที่ตามมาคืออะไรเอาเปล่าเอาเปล่าเดี๋ยวแลกเลยก็ได้มามาดิมารีบปะ
มาดิบอก
ไม่
ให้มันจบจบไป
เขาเลยปะ
มาดิ
จบจบไปกูเห็นพูดไม่หยุดเลยบนรถอ่ะ
เออ แลกไหมแลกเลยก็ได้ปะถ้ามัน
ฮะ พูดอะไรไม่ยอม
ไม่ไม่ไม่ ไม่พี่ชายรองยาจ้าข้าขอโทษข้าขอโทษเอาเอางี้เอางี้ข้าจะเอาสวยมาจ่ายให้พวกท่านทุกวันเอาไหมท่านมานี่ท่านสองคนมานี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ได้อยากได้สวย
เอาไหม
ไม่ได้อยากได้สวย
นี่นี่สวัสดีครับพี่โบสวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ถือถือถือว่าผ่านไหมล่ะพี่ชายรองวิลลี่ถ้าเป็นข้อเสนอเนี้ย
โปรฝักจัดการมาหน่อยอ่ะเพื่อน
ไม่รู้เอาไงกับมันดีวะเพื่อนมัน
เขาเมื่อ กูไปอาบน้ำถูไข่อ่ะ
มันชอบขู่ไอ้เพื่อนเอาไงดีวะมันชอบขู่ไอ้
โอ้โห
เออ
ก็เขาไม่ได้ขู่
แล้วยังไงเพื่อนขาดอีกกี่คนเต็มสล็อตเพื่อนเอามายัง
เจเรมี่อยู่นะคุยกันไปคุยกับเจเรมี่หน่อยเห็นเจเรมี่
เจเรมี่จะเอาออกเหรอเพื่อน
คุยกับน้องยัง
ใช่เพื่อนคุยกับน้องว่าจะเอาออกแต่ว่า จะพาน้องไปทำบัตรออกแก๊งเบลล่างเพื่อนแต่ว่าพี่แจ็คโทรมาก่อนก็เลยยาวเลย
นี่ไงเลขอะไรกูมี
มีเบอร์เจเรมี่ป่ะเพื่อน
มีอยู่เจ็ดใบอ่ะเผื่อคนออกไง
โอ้ของท่านก็
มามาเพื่อนมามาไอดีหนึ่งเก้าสองแปดเพื่อน
โอ้โอ้ของท่านจะมีคนออก
ขอเผื่อไว้หน่อย หนึ่งเก้าสองแปด ฮัลโหลมีมีใครตามเจเรมี่ให้พี่ได้ป่ะน้อง
ไรวะ
มีใครมีเบอร์เจเรมี่ไหมครับโทรโทรโทรในเมืองให้พี่หน่อย
เป็นไรวะ ฮะ ฮะเป็นไรวะ เป็นไร ฮะไอวินฮะไอวิน
เอ้ยเพื่อนเจเรมี่มันจะโผล่มาไม่ถึงสองสามนาทีแล้วเว้ยแล้วมันก็จะหายไปนะเว้ย ตามยากชิบหายเลยวะ
พี่ชายรองวิลลี่แล้วท่านรับข้าไหมล่ะ
รักวัวให้ผูกรักน้องให้ตีมันนี่เด้
ได้จ้ะ
อ่ารู้ว่ารักรักวัวให้ผูกรักวินให้ตีรักวินให้ต
ไป
ใช่
ี
คนอย่างท่านมันมีบุญมันมีบุญจริงหรือเปล่าพี่ชายรองวิลลี่อุ้ย ท่าท่าสวยนะเขาบ่อยนะท่าสวยนะแต่ไม่แต่มันมันมันไม่ค่อยคมเลยนะครับพูดตรง
หันตูดมาดิหันตูดมาดิหันตูดมาดิหันตูดมา
อันนี้จากกล่องตึง
ลงโทษมาดิลงโทษมาดิอื
ตีตูดตีตู
มโดน
ดตีตูด
โดนโดน
ตีตูดแม่งเลยเฮีย
เคยโดนว่า ตอนเรียนอ่ะเคยโดนไม้ฟาดตูดเปล่าไม้เรียนคุณครูอ่ะ โดนดิ เอาไงดีเพื่อนเอาไงกับมันดีเพื่อน
วันเดย์
อย่าเลยเพื่อนอย่าเลย
ชุบมันก่อนเพื่อนชุบมันก่อนจะเป็นเรื่องชุบมันก่อนเพื่อน
ชุบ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 
ชุบหน่อยชุบหน่อย
เพื่อนฝากพิมพ์ตามเจเรมี่หน่อยเพื่อน Discord Discord มาเข้าเมืองเข้าเมือง มันหายแล้วเพื่อนออกสล็อตไม่ได้เพื่อน
มันมันเอาออกได้พี่ชายรองแต่ท่านจะเสียล้านหนึ่ง
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์วิน
ใช่มันเอามันมันเอาออกได้ถ้าไม่อยากเอาออกลอยอ่ะ
พิมพ์บอกมันเข้าเมืองมาเลยเพื่อนพิมพ์บอกมัน
ท่านน่าจะ
เอาไงวะเอาเอาไงวะเอาไงวะฮะฮะฮะเอาอีกปะเอาอีกปะ
อ่าถ้าอ่าถือว่าอ่าพี่ชายรองเมื่อกี้ถือว่าเขาพี่ชายรองวิลลี่เขาสั่งสอนเขาถือว่าแผนนั้นเราหายกันนะ
ก็นะของส่วนของวิลลี่อันนี้ส่วนของ
โอเคไหม
เออ
พี่
ทำไมอะ
ไม่เกี่ยวกันทำไม
สร้างแผลไว้กี่คนอ่ะ
ไม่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 ครับ
สุดไม่สุดท้ายแล้วเองรับหลังเองรับหลังหนักหนักนะเว้ยที่พี่บอกเลยนะกรณีที่รับหลังพี่แจ็คอะ
อ้าว เออ
โห
เออ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไม่รอดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่บอกเลยว่าไม่รอด
อ่าแล้วอ่า อ่าอ่าพี่ชายรองวิลลี่ท่านฟัง แล้วแล้ววันนั้นข้าก็ถามพี่ชายรองวิลลี่ว่าเออแล้วเอ้ยพี่ชายรองโปโลว่า พี่ชายรองโปโลแล้วท่านคิดเหมือนข้าป่ะนี่
แต่ไม่ได้ตอบเลยนะว่าคิดเหมือนที่เปล่าไม่ได้ตอบเลยนะคุณวินโอ้ย
โอ้ย โอ้ยอย่าอย่าอย่าครับอย่าครับพี่ชายรองวิลลี่ข้าจะบอกเลยให้
เอาเอาหลักฐานเลยเปล่าอัดเสียงไว้ด้วยเอาเปล่า
ไอ้กูเชื่อเพื่อนกูครับเชื่อเพื่อนกูครับเพื่อนกูไม่ได้พูดครับ
เออเอาเอาหลักฐานเป็นคลิปเสียงเปล่าเดี๋ยวไปอัดเลยมีวันนั้นอัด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 อยู่
อ้าวแล้วอ้าวแล้วแล้ววันนั้นข้าถามข้าถามท่านว่าอะไร อ่าแล้ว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 วันนั้นข้าถามว่าอะไรพี่ชายรองโปโลแล้วถ้าเป็นท่านท่านจะคิดเหมือนข้าป่ะท่านก็พูดขึ้นมาเลยว่าอะไรอะไร
ถูกครับ ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูดครับไม่ได้พูด
เออเออพูดอะไรวินไม่ต้องวันนั้นวันนั้นถ้าจำไม่ผิดนะวันนั้นบอกว่า
เขาเขา เขา เขาก็พูดได้ว่า
ก็อันนั้นเป็นความคิดของวินอันนั้นเป็นความคิดของวินเข้าใจผมเข้าใจพูดอย่างนั้นวินไม่ต้อง
อ่า อ่าใช่ ใช่
ไม่ต้องแหม
อ่าแต่แต่ไอ้คำว่าเข้าใจของท่านอ่ะมันไอ้คำว่าเข้าใจของท่านอ่ะ
แหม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  จะดึงจะดึงจะดึงกันลงหลุมสินะ
<laughs>
โอ้ยมันขำเว้ย
ไม่ต้องแย้งไม่ต้องแย้งวินให้ให้เอานี่หรือเปล่าอัดคลิปเสียงมาอยู่
จะเดิน จะเดินจะจะ
จะเปลี่ยน
ในโปรแกรม
ดึงกัน
จัดเลยวะ
มือถือเนี่ยมีคลิปเสียงเอาเปล่า
ลงหลุม
เอาไหม
ไม่เอาไม่
เต็มระบบเลย
ไม่จ้ะพี่ชายรองวิลลี่ท่านฟังข้าแล้วอ่ะแล้ว
ว่า พี่ชายโปโลผม
ไม่ฟังฟังเพื่อนกู
พี่ชายโปโลผมไม่ผมไม่ผมผมไม่เข้าพี่ชายแจ็คกี้ไปแต่ว่าเขาเอาไปให้สารทั้งที่เขายังเอาตัวเองไม่รอดอะไรไม่รู้มันพูดเต็มเลยเว้ยจริงๆ
โอ้
โอ้ย
กูจำได้ทุกประโยค เอาเปล่า
แล้วท่านจะพูดเพื่ออะไรพี่ชายรองโปโล
กูพูดอยู่
เอาดิ
ท่าน
แล้วมึงชอบขู่พวกกู
วะกูว่าเรื่องนี้ต้องกูอ่ะ
อ่ะแล้วท่านจะ
เอาบอกเลยเปล่า ใครวะลูก
นี่ข้าสัญญาจากข้าจะทำข้าวมาให้โอเคไหมล่ะนั่นพี่ชายรองโปโลเนาะ ถ้าอ่าถ้าข้าสัญญาถ้าข้าข้านั่งบนรถข้าจะเงียบโอเคไหมล่ะ
เดี๋ยวดูก่อนดูอาการก่อนวินว่ามึงจะปรับปรุงตัวหรือเปล่ามึงหลายเถื่อแล้วมึงหลายเถื่อแล้วประเด็นอะ
<laughs>
มึงหลายเถื่อแล้ว
ขำขำขำโปอะไรปะ
ไม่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 จ้ะ
แลกได้วินไม่ต้องห่วงแลกได้วินแผนนี้แลก
เออก็ตาย
อ่า
ได้วิน
ตายกันไปเลย
พี่ชายรองวิลลี่อ่ะแต่อันนี้มองแบบเป็น
เอางี้พวกกูอาจจะโดนลงโทษนู่นนั่นนี่แต่ว่าอาการที่มึงรับหลังอ่ะมึงโดนหนักแน่วิน
แล้วท่านแล้วท่านจะพูดดังเพื่ออะไรอ่ะท่านดูวงไม้ท่านก่อน
รับหลังเลยนะ
หนักนะไอ้วินกูบอกให้หนักนะมึง รับหลังไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะมึง
ไม่ ไม่พี่ชายรองวิลลี่แล้วท่านดูวงไม้ท่านด้วยดิถ้าเขาได้ยินน่ะ เขาว่าอ่าอ่าอ่าแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะพี่ชายรองวิลลี่ไอ้คำว่าผมเข้าใจวินนะแสดงว่าแสดงว่าก็ต้องคิดเหมือนกันหรือเปล่าพี่ชายรองวิลลี่
เชื่อเพื่อนผมครับ
ผมเข้าใจวินแต่ผมไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่วินพูดนะน้องวิน
แต่ท่านไม่ได้พูดท่านไม่ได้พูดคำนี้ออกมานะครับพี่ชายรอง
ฮัลโหล ผมว่าผมเข้าใจวินพูดนะเพราะมันเป็นมุมของวิน
ถ้าครับ
ไม่ต้องห่วงไม่วินไม่ต้องห่วงวินอยากแย้งใช่ป่ะได้เดี๋ยวเปิดคลิปเสียงให้ว่าคลิปเสียงนั้นมันแย้งมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวจัดให้
อ่าแล้วแล้ว แล้ว ไม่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 แล้วอ่าโอเคข้ายอมข้ายอมข้ายอม
เดี๋ยวจัดให้ถ้าวินอยากแย้งมากอ่ะเดี๋ยวผมจัดให้
ข้ายอม ถ้าไม่แย้งโอเคแต่ท่านดูวงไม้ท่านสองคนก่อนความลับเราซวยแล้วถ้าโดนเปิด
ชอบรับหลังจัดเลยนี่หว่า
เดี๋ยวเอาให้วิน จัดให้ตลอดแบบไม่มีขัดเดี๋ยววินรู้เลยว่าใครจะชนะงานเนี้ยเดี๋ยววินได้รู้ชอบขู่ใช่ปะ
พี่เอาเอางี้พี่ชายลองข้าข้าขอโทษจ้ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าทำข้าวมาให้ท่านโอเคไหมล่ะ
นี่ซื้อกินก็ได้จานสามพันโอ้โหเยอะแยะไปโถเถโปเป๋นะ
ท่านอยากได้อะไรกันล่ะ
เวลาที่เราอยากได้ของอะเรามักจะอยากได้ตอนที่เราอยากได้ แต่ถ้าเรายังไม่อยากได้อะไรอะคุณค่ามันก็จะไม่มีเว้ย
อืม อืม
ณตอนนี้
ท่านดูดิในขณะท่านลองดูก็ดิเขาเขาน่าจะยืนแบบแสนเขาน่าจะยืนแบบไม่คิดเลยว่าพวกเราจะจะเป็นกันแบบนี้อ่ะท่านดูดิ
คิดเลยว่ามึงจะรับหลังเขาขนาดนี้อะ
เขาคงงงอะว่าน้องชายที่อยู่กับเขาเกือบทุกวันทุกตลอดเวลานั่งรับหลังเขา <laughs> โหไอ้เหี้ย
โอ้
นึกภาพดิอันนี้ขนาดเป็นกูนะเว้ยกูยังโหรู้สึกแย่แบบเอ้ยน้องชายที่สนิท ที่แบบนั่งรถด้วยกันแทบทุกตลอดเวลานั่งรับหลังโอ้โหแต่นึกดูดิถ้าเป็นพี่แจ็คอะวินวินจะโดนอะไรบ้างอะวิน
ถูก ไม่แล้ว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 ถ้าจะพูดอ่ะท่านพ่อเราเปลี่ยนเรื่องคุยก่อนเดี๋ยวเขาเดินมา
อือเฮ้ย ยังเอาตัวเองไม่รอดอะวินวินจำคำนี้ได้ไหมว่ายังเอาตัวเองไม่รอดเลยวิน
อ่ะพี่ชายเราข้าขอโทษจ้ะ
ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยแต่ว่าเอาข้าวไปให้คนอื่นวินโหย
พี่พี่ชายเราข้าขอละ
มันมันมันช่างแทงแทงใจดำเหลือเกิน
พี่พี่ชายลองโอเคท่านท่านดูด้วยว่าเขาเดินมาหรือเปล่า อ่าโอเคข้าข้าข้าจะนั่งเงียบอ่ะข้าจะให้ท่านดูพฤติกรรม
ผมจะบอกให้นะวินผมเคยผ่านมาแล้วรู้ป่าวว่าผมโดนอะไรบ้าง
ท่านโดนอะไรพี่ชายลอง
ตอนนั้นที่ผมโดนนะแกไม่คุยกับผม สองอาทิตย์ไม่คุยแม้แต่คำเดียวแล้วทุกๆครั้งที่ผมไปทัก
ใช่เหรอ
ผมเกือบตายอะหลายรอบ ที่ผมผ่านมานะแต่ของวินผมไม่รู้นะอาจจะหนักกว่าเพราะวินสนิทกับพี่แจ็คมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน เป็นน้องไปแล้วเป็นน้องสนิทไปแล้วก็นั่นแหละเตรียมรับกรรมเพราะว่ามันไม่มีหรอกน้องสนิท
ไม่รู้อ่ะแต่ข้าก็จะพูดได้ว่า
มันไม่มีหรอกน้องสนิทคนไหนที่รับหลังพี่ชายตัวเองมีแต่วิน
ถ้าจะบอกได้ว่าพี่ชายรองมิลลี่ก็เปรียบเสมือนลูกแต่มานั่งพูดแบบว่า
อ้าว
น้อย
อ้าววิลลี่
ค่ะมันมานั่งพูดให้น้องดูแย่
วิลลี่เอาวิลลี่เอาดูไอ้วินพูดดิวิลลี่ยังไงน่ะ สุดเว้ย
อาติก็บอกเลยก็แลกๆกันไปเลยก็อันไหนมันดูแย่กว่ากันอะ
เอาโอโอเคพี่ชายรองข้าขอโทษเราก็สงบศึกกันท่านก็อย่าพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกโอเคไหมล่ะ
เมื่อกี้ก็จะพูดแล้วนี่ ก็เดี๋ยว แลกๆกันไปเลย
ไม่อ่ะก็ข้าเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวเราก็ไปคุยเรื่องอื่นกันทำไมล่ะ
พูดเลยพูดเลยพี่ก็จะได้พูดมั่งในมุมของพี่เราก็แลกกันไป
เพราะว่าถ้าตอนเนี้ยมันเปรียบเสมือนเราชักดาบนะถ้าเราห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 ันเข้ากันเองเขาบ่อยนั้นเราก็เจ็บทั้งคู่เพราะเราเป็นพี่น้องเพราะงั้นข้อเราเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าถือว่าลืมลืมมันไปซะพี่ชายลองโปโลพี่ชายลองวิลลี่โอเคไหมล่ะ
แล้วใคร ใครเจ็บแล้วใครจะตายอ่ะ เออกูอาจจะเจ็บเว้ยแต่กูไม่ตาย มีดของมึงที่มีดดาบที่มึงมีอ่ะเหมือนมีดปอกผลไม้อ่ะ ปอกมะละกออ่ะ
<laughs>
กูมีสปาร์ต้า เอาดิลองแลกกันดู
กูมีปืนอ่ะไม่ต้องจำไม่จำเป็นต้องมาแย้งกับมึงในระยะใกล้อ่ะวินกูแค่จ่อกระบาลมึง และอยู่ในระยะหนึ่งเมตรมึงตายได้ตลอดเวลา แรกเลยเวลาวิน
ไม่เป็นไรจ้ะพี่พี่ชายลองอ่ะค่าสัญญาถ้า ถ้าถ้าถ้าเขาถามอะไรเกี่ยวกับท่านปุ๊บข้าจะบอกว่า ท่านท่านสองคนก็มา
เอาเมื่อกี้พี่แจ๊คก่อนเดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวบอกบอกเลยปะล่ะเดี๋ยวพูดเลยปะล่ะ ว่าไอ้วินรับหลังเอาไงพูดเลยปะ เอาไง วินเอาเลยเปล่าวินเอาเลยเปล่า
ไม่ไม่ไม่จ้ะ ไอ้ว่าพี่ชายลองไปเขาไปขึ้นรถแล้วพี่ชายลองพี่ชายลองเราจะได้ไปไปกันไหมเนี่ย
เอาได้ไปปะล่ะใครจะรู้อ่ะวิน วินต้องถามปะล่ะ
โปไปเลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมเมื่อแป๊บนึง
เออยังไงเนี่ย
ฝากจัดการวินด้วย
ไอวินพูดให้มันจบจบไปเลยปะ
อย่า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 จ้ะ ไอ้เขาว่าเราไม่ได้ไปเราไม่ทันรถเขาแล้วน่ะ
ก็อาจจะไปทำธุระของเขาหรือเปล่า
พี่พี่ชายลอง
เออ
ครับ ท่านท่านไปกับข้าหน่อยได้ไหมนี่
ไปไหน
โอ้มันมันจะดูไอ้นี่ปะวะ
ว้าเหวหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ข้าจะไปพาท่าน นะ
หืม
นี่ไงพี่ชายลอง ลืมเรื่องเมื่อกี้ไปซะนะ